นะบอกว่าอยู่ดีก็บวมแดงขึ้นมาตรงเท้าตรงนี้นะ แล้วก็ประวัติครอบครัวเนี่ยก็มีประวัติที่คุณตากับน้าเป็นโรคเกาต์นะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดอยู่ดีมันบวมแดงขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุเนี่ยแล้วก็ปวดเยอะจนเดินลงน้ำหนักไม่ได้ก็ต้องนั่งล้อเนี่ยสาเหตุหลักๆเทมันเป็นเกาต์นะถ้าคนไข้ถ้าเกิดไม่เคยมีประวัติมาก่อนเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะให้ยาไปทานแล้วก็จะฉีดยาลดอักเสบให้ก่อนถ้าเกิดทานยาฉีดยาแล้วดีขึ้นเนี่ยสิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือไปตรวจเลือด ตรวจเลือดเพื่อดูอะไรบ้างหนึ่งดูค่าไตว่าดีหรือเปล่า สองดูค่ายูริกว่าสูงหรือเปล่านะฮะนะและอันที่สามถ้าเกิดค่ายูริกสูงมันจะต้องตรวจเรื่องของปัสสาวะยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อที่จะประเมินว่า ไตเนี่ยขับยูริกได้ดีหรือว่าร่างกายมันสร้างเยอะเพราะถ้าเกิดว่าไตขับยูริกได้ดีเนี่ยแสดงว่าไอ้ถ้าเกิดเลือดยูริกในเลือดสูงเนาะถ้าไตขับยูริกได้ดีเนี่ยไปตรวจปัสสาวะเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะพบว่ายูริกในปัสสาวะเนี่ยมีเยอะแต่ถ้าเกิดว่าไตมันขับไม่ดีเนี่ยแสดงว่าร่างกายสร้างเยอะแต่ไตมันขับไม่ได้มันก็จะต้องไปเลือกใช้ยาอีกตัวหนึ่งเพราะหลังจากนี้ปุ๊บเนี่ยวันนี้ฉีดยาทานยาอาการปวดมันจะดีขึ้นละแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยมันต้องทานยาลดยูริกถ้าเกิดว่าทานยาลดยูริกเนี่ยมันจะต้องเลือกเพราะยาจะมีอยู่สองกลุ่ม ตามกลไกในการเกิดอันนี้หนึ่งก็คือเกิดจากร่างกายสร้างเยอะกับอันที่สองคือไตไม่สามารถขับยูริกออกได้ดี นะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวต้องไปตรวจอย่างที่หมอบอก นะครับเนาะ